โอเคสุดท้ายเดี๋ยวสิ้นเดือนมีประชุมสมาคมใช่ไหมคะอัปเดตหน่อยค่ะจะประชุมเรื่องอะไรกันยังไงบ้าง
จ้า อ่าก็คืออย่างนี้ว่าเราประชุมสามัญประจำปีของสมาคมนักร้องลูกทุ่งประเทศไทยนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมหกแปด
ครับ
นี้ที่วัดใหม่ผดุงเขตบางกรวยนนทบุรี
ใหม่ผดุงเขต
ครับ
นะครับประชุมบ่ายโมงแต่ว่าเราก็จะไปรวมตัวกันตั้งแต่ประมาณเก้าโมงสิบโมงเช้าแหละ
ครับลงทะเบียน
ใช่
จ้ะ
นะครับก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ช่วยเหลือสมาชิกหมู่มวลสมาชิกทั้งเจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยมีใครบ้างงบประมาณเรา ไปลงตรงไหนอย่างไรขาดเหลือแบบไหนอย่างไรก็จะไปแจกแจงกันในวันนั้นแหละที่สิบห้าพฤษภาคมนี้
ครับ
ครับ
มีเรื่องอะไรที่ต้องคุยเป็นพิเศษไหมคะในการประชุมปีนี้
ก็เรื่องที่จะหาเงินเข้าสมาคม
พิเศษ
ใช่เพราะว่า <laughs> สมาคมเราเนี่ยไม่มีหน่วยงานไหนที่มาช่วยเหลือเนาะ
ใช่
เราก็ต้องหาเงินกันเอง
ครับ
ทำยังไงเนาะเราจะไปจัดอะไรที่มันได้สตุ้งสตังค์เข้าสมาคมเราเนี่ย
ครับ
นะก็ต้องคุยเรื่องนี้กันเป็นหลักๆเลยและเราก็มีโปรเจกต์อยู่สองสามโปรเจกต์นะจะร่วมดำเนินการ อะไรก่อน
เอายัง
ครับ
จะหาเงินอ้าวเอายังไงกันดีหาเงินเข้าสมาคม
ไงกันดี
ครับแล้วก็ได้ข่าวว่ามีมีหลาย
เนี่ยครับ
ๆ ท่านนะครับที่เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์หรือว่าที่ปรึกษาธรรมดาก็จะร่วมสนับสนุนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
สนับสนุนด้วยอะไร
ครับ สนับสนุนด้วยปัจจัยนี่แหละครับ
โอ้ปัจจัย
ครับ
โอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับ
ค่ะ
ครับ